ครับพวกผมนะครับใน พรีวิวอัปเดตนะครับที่มาในวันที่หนึ่งตุลานี้นะครับไปเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรใหม่นะครับมั่ง แต่เท่าที่ดูนะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ มีสองตัวเนาะแต่ตัวแรกเป็น อนุญาตขออนุญาตนะครับอ่า มีเบคอนนะครับโอ้ย มี legend ตัวแรก วินพารากัสนะครับกับอ่าเบคอนนะครับเอาง่ายๆ แล้วก็ chapter ใหม่เป็น chapter สองของผจญภัยนะครับอ่า แล้วก็ skin ครับโอ้โหชอบมากนะครับทุกคน ไอริชต้องโดนนะส่วนน้ำค้างไปไปไหนก็ไปเพราะว่า มีงบแค่ตัวเดียวแต่ว่าเรามีชิ้นส่วนอีกนะฮะเอาไว้เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะสวยหรือเปล่าถ้าไม่สวยก็ไม่ได้แต่ไอริชโดนแน่นอนครับผมไปกู เออ แล้วก็ระบบปรับปรุงหลายๆอย่างอ่าเดี๋ยวอะไรนะ ปุ๊บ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 อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับก็ ไม่รู้ว่า ยังไง เออ โดนจับนู่นนี่นั่นอ่าว่าไป ก็จะมี อ๋อมีเถาวัลย์ในการแบบว่าแก้พัดทรงพัดสู้ว่าไปนะครับ อืมแล้วก็มีตัวละครไอ้มีคีปใหม่เยอะแยะมากมาย โอเค แล้วก็เป็นมังกรฮะ โอ้มังกรตัวเล็กจังเลยเรา โอ้โหแล้วก็อะไรอ่ะน้ำมันเหรอ <laughs> น้ำมันโอ้ยมังกรตัวยักษ์โอ้โหเจ้าช่วยเป็นบอสครับผมอืมอ๋อเมื่อกี้เป็นตัวบอสเล็ก เฮ้ยแล้วดู โอ้โห พระเจ้า โคตรเท่นี่โอ้โห กลัวความมืด วิว วิว โอ้ยตัวใหญ่จัดๆครับท่านผู้ชม โอเค
바람의 가디언 쿠키, 윈드
อ่าผู้พิทักษ์นะครับก็คือพารากัสนะพารากัสพารากัส
쿠키를 소개 합니다. 윈드 파라거스 쿠 키는 바람 속성 legendary 종 즉 마법형
ตัวใหม่นะครับธาตุลมแปะธาตุนะครับธาตุลมแปะธาตุ
윈드 파라거스 쿠키의 passive 창공을 가르는 나무는 차지 공격,
อืม
특수 스킬,
มีโจมตีธรรมดามีชาร์จโจมตีด้วยนะครับเอฟเฟกต์ใบไม้ลด
시 모든 속성 내성 감소 효과를 주는 잎 새 활 광을 투척합니다.
ลดต้านทานธาตุทั้งหมดอ่าฮะ
잎새 활광이 있 는 적을 모든 속성 내성 감소 효과를 주는
สะสมเอฟเฟกต์อ่า
잎 새 활광을 투척합니다. 잎새 활광이 있는 적을 공격할 때 debuff 증폭에 비례하여 피해가 증가합니다.
ลดเข้าไป สร้างอะไรนะเพิ่มสัดส่วนตามขยาย debuff โอ้ตัวนี้เป็น
기본 공격
debuff นะครับสร้างเป็น debuff ก็โจมตีธรรมดาครับมีสามครั้งนะครับตีสามครั้ง
은 세 번 차지 공격 시 전방 에
แล้วก็ชาร์จโจมตีจะเป็นแบบว่า
켜 공격합니다.
สร้างคลื่นพายุเข้าไปซึ่งจะต้องเก็บเกจจากการตีธรรมดาก่อนนะครับอ่า
커다란 바람의 진 도를 사용 하 면
และนี่ skill ครับ skill แรกคือดูด
지정한 범위 에 바람 의 숲을 형성 해 범 위에서
ดูดมาตรงกลาง
남긴 뒤 피해를 줍니다.
นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย
궁 극기 인 영원한 약속을 사 용하면
เมื่อใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเป็นไงเนี่ยอันนี้คือท่าฉากท่าไม่ใช้ท่าไม้ตายทุกคนเนี่ย
한 용인 궁극기 인 영원한 약속을 사용하면 거대 한 용인
เย้ อย่าง หล่อมังกรตัวเล็กกับเล็กนิดเดียว
주변 범위에 강력한
<laughs> ก็จะเป็นแบบ
아르고는 지 속시간 동안 함께
creep เลย ช่วยเราสู้นะครับ
며 공격에 적중할 경우
ตูมตูมโอ้โห
새의 활강이 적용됩니다.
เหมาะสำหรับการตีตัวเดียวมากอืม
아르고가 주위에 있을 때 간절한 바람
ตีหลาย ๆ ตัวมันวุ่นวายมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ skill เอ่อแรงกล้าอือหือ
아르고 는 자유로운 비상을 사용해 함께 적을 공격합니다.
อะไร
또한 아르고가 소멸할 때 윈드파라거스 쿠키의 차지 게 이지를
ไอ้จะเรียกไข่ออกมาครับ เป็นไข่เอ่อ
숭환의 알을 소환합니다. 윈드 파라 거스 쿠키와 함께 찾아올 artifact인 이어지는 마음 역시 legendary 등급의 artifact입니다.
ฟื้นฟูชาร์จ artifact ใหม่ครับผม
장착한 쿠키가 소환한 아르고 주위에 있 는 경우 윈드파라거스 쿠 키의
โอ้โห อะไรที่เรียกออกมาจะชาร์จพลังโจมตีของอืม
이 자유의 날개로 대체됩니다. 자유의 날개 사용 시 주위 아군에게 쿠키의 차지
อุ้ย ก็คือชาร์จปกติมันจะกลายเป็นปล่อยคลื่นพลัง
자 유의 날 개로 대체됩니다.
เชี่ย artifact ที่เปลี่ยนการโจมต
의 경우 legendary 등 급의 artifact입니다.
ีโคตรโหด
장착한 쿠 키가
สุดยอดครับ มันจะเปลี่ยนธาตุโจมตีชาร์จนะครับเป็นแบบ
주위에 있 는 경우 윈드파라거스 쿠키의 차지 스킬 이 자유의 날개 로 대체됩 니다.
จากปกติเป็นชาร์จเป็นพื้นเป็นวงใช่ไหมคราวนี้ก็เป็นแบบ
자유의 날개 사용 시 주 위 아 군에게 치명타 피해가 증가하는
คิดว่าน่าจะใช่นะครับ อ่า
에메랄딘 효과 를 부여
เพิ่มความเสียหาย cri ให้ทีม
legendary artifact는 legendary 쿠키의 전용 에디션으로 출 시됩니다.
เอ่อเป็นคุกกี้เบรเจน
윈드 파라거스 쿠키 artifact인 이어지는 마음은 오직 윈드파라거스 쿠키가 장착했을 경우에만
อ๋อติดตั้งด้วยเฉพาะตัวอยู่แล้วอันนี้
가능 합니다. 첫 legendary이자 첫 guardian 쿠키 윈드파라거스 쿠키와 함께 모험 탑에 어떤 변화가 찾아올지 많은 기대 부탁드립니다.
อ่าพิทักษ์ตัวแรก
컴마 쿠키도 소개해드리겠 습니다.
แล้วก็เบคอนครับ
파 라거스 용을 동 경한 드래곤 브리더가
สิ่งที่อยากได้มากเพราะว่าตัวมันน่าจะโหดจัด
로스 베이컨 맛 쿠키도 소개해드리겠습니다. 로스 베이컨
เป็นผู้เลี้ยงมังกรเบคอนเนี่ยนะ
바람 epic 등급
เป็น fighter ธาตุลมอะ
힐러입니다.
สาย magic
로스 베이컨 맛 쿠키의 passive인 드래곤 브리더는
จะยิง
공격
ยิงยิงธรรมดาแล้วชาร์จครับเนี่ย
게이지를 획득 하는데요.
ชาร์จโจมตีจะเป็นแบบว่ายิง
게이 지가 일정 수치 이상일 때
ยิงออกไปหลายๆนัด
공 격을 hold해 강화 공격인 멋진 발사입니다를 사용할 수 있습니다.
ปึ๊บ
기본 공격은 바람의
ประมาณนั้น
으로 최대 네 번 원거리 공격을 할 수 있습 니다.
สามารถตีตีสี่ครั้งนะครับ
스킬인 훈련 시간입니 다를
แต่เมื่อใช้ skill พิเศษนะครับ ก็จะมีเหมือน creep วิ่งไปชนเป็นระเบิด
파 라거스 범위 내에
วงขนาดใหญ่นะครับ
영역을 생성합니다.
ใช้ได้ใช้ได้
인 참 잘했습니다를
แล้วก็ทำให้ตายครับจะเป็นยิง
어린
double ออกมา แล้วหลังจากนั้นนะครับการยิงปกติจะกลายเป็นยิงแบบรัวแบบปรปรปร
들과 전방에 제인 용의 바람을 발사
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บเดียวครับไม่ใช่วิส่งวินานนานพอตัวทุกคน
강화
โคตรโหดอ่ะ
따끈따끈 훈 련사 상태 가 되어
ดีจัดจัดโหดเกิน
강화됩니다.
อืม ตีแรงขึ้นแล้วก็
첫 legendary 쿠 키와 artifact가 찾아오는 만큼 legendary 시스템에 대한 설명 을 해드려야 겠죠.
อันนั้นแรงขึ้นด้วยนะครับ พูดถึง legend ด้วยใช่ไหมครับ
윈드파라거스 쿠키와 artifact 는 전통 재화인 바람
อ่า คือมันจะไม่ได้สุ่มเป็นธรรมดานะครับ จะเป็น
의 마음을 사용 하여
เหมือน ของของใหม่ ซึ่ง
획득하실 수 있습니다.
ไม่รู้ว่าได้จากเติมแต่ว่ามันจะมีเหมือน
뽑기 기간이 지 나고
อ่า นี่ เห็นไหมเหมือนมีมีให้ให้ดูอยู่ว่า เหมือนจะทำอะไรสักอย่างให้ครบหมื่นห้าอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะได้
크 리스탈로 자원 이 되니
สุ่มมาเอาเป็นว่าถ้าได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าเราสายฟรีเราต้อง
세요. Legendary 쿠키와
เราต้อง
artifact에는 특별한 시스템이 있는데 요.
นิ่งเข้าไว้นะฮะ
바로 legendary 쿠키는
สายฟรีแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีตัวนี้นะ รับรองว่าทุกคนเอ้ย
삼 성과 오 성에 각각 다른 제형 으로 뽑게 됩니 다.
กิวตีกันตายแน่นอนครับ จะต้องมีคนหนึ่งที่ต้องมีแหละวะ
화려한 뒷면과 함께
นี่ด้านหลังโอ้โหหมุนการ์ดได้สามสิบห้า สามร้อยหกสิบองศา
로비 스 킨과 로비 스킨도 준비되어 있습니다. 추석을 맞 아 나온 아 름다운 한정 스킨
อืม มาละ ไหว้ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะ
달에 태어난 꽃
ไอริช
쿠키와 수면 위의 귀공자
แล้วก็น้ำค้างฮะ
쿠키입니다. 시월 말에는 해체하게
แล้วก็มีปลายเดือนตุลาก็จะมีของฮาโลวีนนะครับ
작년에 나왔던 할로윈 스킨들도 돌아오니
อ๋อแล้วก็กลับมา
저번 에 못 얻 으신 분들은 이번 기회를 노려보세요. 마지막으로 신규 로비 스킨 용의 숨결이 깃든 섬입니다.
อืม อ่า ล็อบบี้ ล็อบบี้ ล็อบบี้ใหม่
여러 모습을 볼 수 있을 거예요.
โอเค
방어전선은 추 석
ยุทธการกันโห
몇 가지 변 더욱 강해지고
เอาเลย ใคร ใคร ใครจะเล่นก็เล่นนะครับ
게임 최대
โอ้ไม่เล่น
도전 모드가 기 존
<laughs> มันนานมากกว่าจะเวฟสิบยี่สิบ
끝 나는 유한 으로 등록으로
ทุกคน
레드 따라서 이 벤트
โหดจัดด้วย แล้วก็มี
뺏기
มีเป็นอะไรเนี่ย
바람의 마음을 얻을 수 있는
กิจกรรมลมหายใจมังกรก็จะได้อะไรก็ไม่รู้
팩키와
กิจกรรมลมหายใจมังกรนะครับ
바람의 마음을 얻을 수 있는 용의 숨결을 따라서
อ่า
챔피 언스 레이
จากการสุ่มคุกกี้เหรอ
바 람의 마음을 얻을 수 있는 용의
ใช้ในการสุ่มคุกกี้ อ๋อ ใช้ในการสุ่มคุกกี้เฉย
숨 결을 따 라서 이벤트
แต่ไม่รู้ได้จากอะไร
챔피언스 레이드를 플레이할수 록
แล้วก็ยิ่งโหมดเลทขึ้นไป
다 가온 요즘 골드가 모자라진 않으시나요?
ทรัพยากรไม่เพียงพอ
쿠키 레벨업 오십 퍼센트 할 인 이벤트
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
빠 르게 쿠키를 성장시킬 수 있는 특별 출석 이벤트
อ๋อ
도 빠르졌습니다. 모드 리스트가 더 깔끔하게
จัดเรียงโหมดให้ดูเรียบร้อยมากขึ้น มันยังไม่เรียบร้อยอีกเหรอ คราวก่อนก็ปรับ คราวนี้ก็ปรับ
스킨 preset도 간 략하 게 보는 것이 가능해졌어요.
โอ้ย preset อ่าสะดวกขึ้น
그림 자 토 벌 에 미션만 완료해 도 빨간 도장
เคลียร์ mission ให้สำเร็จ
모든 배지를 다 얻으 면 황금 도장으로 바뀝니다.
ตาทองแดง
여기까지 업데이트 내용.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละครใหม่สองตัว แล้วก็มีปรับนู่นนี่นั่น ส่วนวิธีการสุ่มก็จะไม่ใช่เพชรธรรมดานะครับ จะเป็นเหมือน เหมือนอุปกรณ์ที่เก็บอีกทีนึงนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไร เราเอาเอาสุดตัวไหนวะ ไม่ใช่ธาตุมืด ธาตุมืดเป็นเขียวใช่ไหม ถ้าธาตุดิน เรารอธาตุดินนะครับ ธาตุดิน damage ต้องโหดแน่ๆไปครับ เจอกันในวันที่หนึ่งตุลาครับ